ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อทั่วร่างเลยนะครับ ยืนกว้างเท่าช่วงหัวไหล่ครับเอาก้นไปข้างหลังครับ นั่งลงครับ เวลาลุกขึ้น สะบัดขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ เวลาลุกขึ้นครับ สะบัดขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ แล้วก็นั่งลงไปครับ ได้ก้น และขา และก็ หลังล่างนะครับ แล้วก็ได้แกนกลางครับ จับให้แน่นนะครับหนีบจักแร้ไว้นะครับ ก้าวซ้าย แล้วก็เบี่ยงไปทางซ้ายครับ ลงครับ ก้าวขวา เบี่ยงไปทางขวาครับ ลงครับผม เก่งท้องไว้ครับนะครับจะเป็นการเล่น หัวไหล่ไปด้วย คาร์ดิโอไปด้วยนะครับ อย่าลืมกระโดดด้วย ปลายเท้านะครับ